เรายังไม่ต้องจัดงานแต่งกันตอนนี้ก็ได้นะ
หมายความว่ายังไงคะ
งานตรงงานแต่งอะไรไร้สาระ
เชอฟังพี่ก่อนนะ
ถ้าฉันไม่อนุญาตก็ไม่มีสิทธิ์แต่ง
ทำไมพี่ต้องเข้ามายุ่งเรื่องของเราสองคนตลอดเลย
ใส่หัวไปจะไปไหนก็ไป
แม่ แม่ฟังเชอก่อนได้ไหม
งามหน้านักแก งานแต่งก็ยังไม่ได้จัดยังไปท้องโตกลับมาอีก
แต่แม่คะ
เรื่องแบบเนี้ยแกไม่อายบ้างเหรอ รู้ถึงไหนอายก็ถึงนั่นจะให้แม่เนี่ยเอาหน้าไปที่ไหน
แม่คะ หนูกับพี่อาร์ต กำลังวางแผนจะแต่งงานกันแล้วนะคะ แล้วพี่อาร์ต ก็รัก และดีกับหนูจริงๆ
ดีเหรอ งามหน้าดีแล้วไม่ว่า ถ้ามันดีจริงอ่ะ มันไม่ทำแกท้องก่อนแต่งหรอก งานแต่งก็ไม่ได้จัด แกยังเห็นหัวอกของคนเป็นแม่บ้างไหม
แม่คะ แต่เราก็จะจัดงานแต่งกันอยู่แล้วนะคะ จะแต่งช้า หรือแต่งเร็ว ก็มีค่าเท่ากันนะคะ หนูแค่มาบอกแม่ไว้ก่อนเฉยๆ
ไม่ต้องมาบอกฉัน ฉันไม่ไปหรอกนะงานแต่งแก ฉันขายขี้หน้าเขา แล้วจะไปไหนก็ไป ฉันไม่มีลูกสาวแบบแก
รู้แล้วนะพี่ ครับครับเดี๋ยวผมจะหาทางจัดการเอง ครับ อ๋อเท่านี้กันนะครับพี่ส้ม
มาแล้วค่ะ
เชิญมาพี่ช่วย นั่งก่อนเลยไปเร็วๆพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าถือของหนัก
รู้แล้วน่า
ๆแล้วเป็นไง เหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เห็นเหนื่อยเลย
ดื้อจริงๆเลยเราเนี่ย คือ พี่เพิ่งคุยกับพี่ส้มเมื่อกี้ พี่ส้มเขาบอกว่า เรายังไม่ต้องจัดงานแต่งกันตอนนี้ก็ได้นะ
ฮะ อะไรนะคะ หมายความว่ายังไงคะ
ใจะเย็นๆก่อนสิเชอ พี่ส้มเขาหวังดีกับเรานะ เขาเห็นว่าเราเพิ่งซื้อบ้าน ค่าใช้จ่ายก็เยอะ แล้วไหนยังต้องเก็บเงินในอนาคตให้ลูกเราอีก
แต่ว่า
เอาหน้าเชอ เชื่อพี่ส้มเขาเถอะ พี่ส้มเขามีประสบการณ์มากกว่าเรานะ แล้วก็ พี่ส้มเขาบอกว่า ค่าสินสอดยังไม่ต้องให้เชอกันแล้วกันนะ ใจเย็นๆสิเชอ พี่เตรียมแหวนแต่งงานไว้ให้เชอแล้วนะ เมื่อถึงวันนั้น พี่จะใส่ให้เชอเอง
อืม ก็ได้ค่ะ แต่อย่าปล่อยให้เชอรอเก้อก็แล้วกันนะคะ
รับทราบครับผม ชอบไหม
ชอบค่ะ
ลองดูก่อน
สวยจังเลย
พี่อาร์ตคะ กับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ลงมากินข้าวได้แล้วค่ะ พี่อาร์ต พี่อาร์ตคะ ทำอะไรของเขาเนี่ย ทำไมยังไม่ลงมาสักที
คิดอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยนะแกเนี่ย ฉันบอกอะไรก็ไม่เชื่อ โง่จริงๆเลย เมียแกท้องแก่อยู่บ้านเฉยๆ จะใช้เงินอะไรเยอะแยะ อีกอย่างจะจัดงานแต่งไปทำไมให้เปลืองเงินเปล่าๆ ท้องโตขนาดนั้นแล้ว ไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างหรือไง เก็บเงินไว้ให้ลูกที่จะเกิดมาไม่ดีกว่าเหรอ งานตรงงานแต่งอะไร ไร้สาระ
พี่ส้ม แต่ผมคุยกับเชอไว้ ว่าเราจะจัดงานแต่งกันนะพี่ แค่นี้ก่อนนะพี่ เชอฟังพี่ก่อนนะเชอ เชอ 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 เชอฟังพี่ก่อนเชอ เชอ เชอ เชออย่าเข้าใจพี่ผิดนะ พี่ส้มเขาหวังดีกับเราสองคนจริงๆนะ พี่ส้มเขาเห็นเชอท้องกำลังโตอยู่ ถ้าจัดงานตอนนี้ เชอจะใส่ชุดเจ้าสาวสวยๆไม่ได้นะ เชอ เชอเชื่อพี่นะ นะเชอ นะนะเชอ เชอใจเย็นๆก่อนสิ อารมณ์ไม่ดีจะมีผลกระทบต่อลูกในท้องเอานะ
นี่พี่อาร์ต ในหัวของพี่ คงมีแต่เรื่องของลูกสินะ เชอเข้าใจนะคะ ว่าพี่ต้องคิดถึงลูกก่อน แต่ทำไม พี่ไม่คิดถึง หัวใจของเชอบ้
เชอฟังพี่นะ งานแต่งของเราสองคน จะเกิดขึ้นแน่นอน เชื่อพี่สิ เดี๋ยวหลังจากที่เชอคลอดแล้วอ่ะ พี่จะจัดงานแต่งของเราสองคน ให้อย่างดีเลย โอเคไหม วันงานแต่งนะ ก็จะมีเราสามคน มีพ่อแม่ลูก พร้อมหน้าพร้อมตากันไง มีอีกตั้งหลายคนที่เขารอให้ลูกคลอดก่อนแล้วค่อยจัดงานแต่ง น่ารักจะตาย ไม่โกรธนะ ไม่โกรธนะ พี่รักลูก กับเชอมากนะ
ไม่ได้ แกสองคนจะทำแบบนี้ไม่ได้
พี่ส้มคะ ทำไมพี่ต้องเข้ามายุ่งเรื่องของเราสองคนตลอดเลย อีกอย่าง ลูกในท้อง ก็เป็นลูกของเชอกับพี่อาร์ต พี่จะมาบอกให้แม่ของเชอ รับผิดชอบแบบนี้ได้ยังไงคะ
นี่จะโวยวายไปทำไม อาร์ต แกบอกให้เมียแกนั่งลงเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ใช่มายืนค้ำหัวผู้ใหญ่แบบนี้
ครับ เชอนั่งลงก่อนนะ
นี่เชอ ช่วยดูสภาพตัวเองหน่อยได้ไหม ท้องโตขนาดเนี้ย ทะเบียนสมรสก็ยังไม่ได้จด ถ้าขืนฉันให้เธอแต่งงานกับน้องชายฉันไป เพื่อนบ้าน ญาติพี่น้องจะมองหน้าฉันยังไง
แต่พี่ก็ไม่ควรให้แม่ของเชอ มารับผิดชอบเรื่องเงินเยอะขนาดนี้ฝ่ายเดียวนะคะ
เชอ นี่เธอคงลืมไปสินะว่าลูกในท้องเธอไม่ใช่มีเชื้อสายฝ่ายฉันฝ่ายเดียวนะ เธอจะคลอดลูกทั้งทีแม่เธอจะไม่ช่วยเลยเหรอ น้องชายฉันอะเอาจะ perfect ขนาดนี้ นี่ถ้าเธอไม่ท้องก่อนอย่าหวัง ว่าจะมาพูดเรื่องแต่งงานกันเลย
พี่ส้ม ทำไมพูดแบบนั้นล่ะพี่
เงียบ เรื่องน้องชายฉันน่ะต้องผ่านฉันทุกเรื่อง ส่วนเรื่องแต่งงาน ถ้าฉันไม่อนุญาตก็ไม่มีสิทธิ์แต่ง
ได้ค่ะ ไม่แต่งก็ไม่ต้องแต่ง
ได้ไง มาพูดตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้ว ลูกในท้องเธอมันก็หลานฉันเหมือนกันนะ
ในเมื่อเชอไม่ได้แต่งแล้ว ลูกในท้อง ก็เป็นลูกของเชอคนเดียว แค่คนเดียวเท่านั้น เชอเชื่อนะคะ ว่าถ้าเขาโตขึ้นมา เขาจะเข้าใจ ในสิ่งที่เชอตัดสินใจในวันนี้แน่นอน นี่พี่อาร์ต ตอนพี่ทำเชอท้อง พี่ก็คิดเองเป็นนี่ แต่ทำไมตอนนี้ พี่ให้คนอื่น มาจูงจมูกให้ล่ะ
นี่แก
เชอ
อาร์ต ปล่อยมันไป ฉันจะคอยดูมันท้องโตขนาดนั้นมันจะไปได้ไกลแค่ไหน ออกไป ก็มีแต่คนหัวเราะเยาะเปล่าๆ
แกสองคนทำอะไรลูกสาวฉัน ลูกสาวฉันยอมทิ้งชื่อเสียงทิ้งศักดิ์ศรี เพื่อจะมาอยู่กับแก แต่แกกลับรังแกเขาดินะ เนี่ยเหรอ ที่ลูกฉันรักนักรักหนา
คุณแม่ครับผมต้องขอ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ ทำกับลูกสาวฉันขนาดเนี้ย ยังจะเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหม พวกแกมีสิทธิ์อะไร มาดุด่าลูกสาวฉันแบบนี้ เด็กในท้องของลูกสาวฉัน มีเลือดเนื้อเชื้อไขของพวกแก พวกแกยังดูถูกขนาดนี้ แกมันไม่สมควรที่จะเป็นพ่อคนด้วยซ้ำ จำเอาไว้นะ ถ้าฉันยังไม่ตาย เด็กในท้องเนี่ย ฉันเลี้ยงเอง ไม่ต้องพึ่งนามสกุลของพวกแก
แม่คะ เราออกไปจากที่ ที่นี่กันนะคะ